คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภาพันธ์ อมตะเดชะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี นางสาวสุรีรัตน์ จิตพัฒนกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์จงรัก ช่างปลื้ม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี ถูกตั้งขึ้นเพื่อรองรับการเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากพื้นที่ว่างเปล่าถูกพัฒนาต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิโรจน์ ผลพันทิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ที่ต้องการพัฒนาให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานศึกษาที่พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพยากรทางการศึกษา สิบเจ็ด ปีแห่งการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี ได้รับการสนับสนุนจากพณท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอย่างดีมาโดยตลอด ส่งผลให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี มีการพัฒนาการอย่างเป็นรูปธรรมปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี มีการพัฒนาอาคาร สถานที่ต่างๆ รวมทั้งการบริหารจัดการภายในอาคาร ดังนี้อาคารสำนักงาน อาคารสวนแก้วหนึ่ง อาคารสวนแก้วสอง โรงเรียนการเรือนอาคารอเนกประสงค์ธุรกิจการบิน สถาบันขงจื่อ อาคารสระว่ายน้ำศิลปะอาชา หอประชุมใหญ่ บ้านพักสวนดุสิตจำนวน สาม อาคาร สิ่งสนับสนุนทางการศึกษาดังต่อไปนี้ ห้องเรียนพร้อมเครื่องช่วยสอน และบรรยากาศที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดสำหรับทุกหลักสูตร มีหนังสือรองรับการสืบค้นของอาจารย์และนักศึกษา ห้องสมุดภาษาจีนสำหรับนักศึกษาและอาจารย์ตั้งอยู่ในสถาบันขงจื่อ ห้องชมภาพยนตร์ การจัดการเรียนการสอนนอกห้องเรียน ได้ทั้งความรู้และความบันเทิง ห้องการเรียนรู้การศึกษาหลักสูตรปฐมวัย เป็นศูนย์ต้นแบบ เพื่อการจัดการเรียนการสอน สิ่งอำนวยความสะดวก บริการที่จัดให้ได้แก่ หอพัก สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามเทนนิส สนามบาสเกตบอล ห้องคาราโอเกะ ห้องชมภาพยนตร์ ห้องอินเทอร์เน็ต ไวเลส ร้านสะดวกซื้อ จุดพักผ่อนต่างๆในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี มีความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของสถาบันอุดมศึกษา ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อการพัฒนาชุมชนและสังคม อันนำมาซึ่งความเจริญงอกงามตามวิถีการดำรงอยู่ที่ดีงาม ตามบริบทแห่งวัฒนธรรมไทย ความร่วมสมัยในเวทีสากล มหาวิทยาลัยดำเนินงานตามพันธกิจหลักสี่ด้าน คือ หนึ่ง การดำเนินงานด้านวิชาการ ด้วยอัตลักษณ์ที่สืบทอดอย่างยาวนาน และบ่งบอกความเป็นตัวตนของคนสวนดุสิต นั่นคืออัตลักษณ์ด้านอาหาร ด้านบริการ ด้านศึกษาปฐมวัย และด้านการพยาบาล ในการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี ซึ่งจัดการศึกษาภายใต้ความพร้อมของการพัฒนาสู่การเป็นวิทยาเขต และบริบทของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีโรงเรียนการเรือน โรงเรียนการท่องเที่ยว คณะครุศาสตร์ และวิทยาการจัดการเข้ามามีส่วนร่วมดูแลสาขาที่เปิดสอน อันประกอบด้วย สาขาอุตสาหกรรมอาหารและการบริการ สาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ สาขาคหกรรมศาสตร์ สาขาธุรกิจโรงแรม สาขาการออกแบบงานแสดงและนิทรรศการ สาขาศึกษาปฐมวัย สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณาจารย์ของทุกหลักสูตรที่เปิดสอน ต่างทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ รวมทั้งการบริการวิชาการต่อสังคม อันเป็นประสบการณ์ที่สำคัญของนักศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม สอง การดำเนินงานด้านวิชาการตามอัตลักษณ์ ความเชี่ยวชาญ สาม การดำเนินการด้านวิจัย สี่ การดำเนินการด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม การดำเนินงานตามพันธกิจทั้งสี่ด้าน ส่งผลให้เกิดการบูรณาการ การเรียนรู้ในด้านต่างๆ ในส่วนของโรงเรียนการเรือน นักศึกษาได้รับประสบการณ์จากการฝึกปฏิบัติการจัดดอกไม้ในงานสำคัญต่างๆ เช่น งานพระราชทานปริญญาบัตร ณ สวนอัมพร การเผยแพร่ความรู้ สาธิตอาหาร ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย การเผยแพร่ความรู้ สาธิตอาหาร ในงานเทศกาลอาหารอร่อยของดีเมืองสุพรรณ ซึ่งโรงเรียนการเรือนได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องกับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โครงการครบเครื่องเรื่องการเรือน รวมทั้งการประกวดอาหารต่างๆ ในระดับประเทศและนานาชาติ รวมทั้งการดำเนินโครงการให้บริการวิชาการถ่ายทอดเทคโนโลยี การแปรรูปแหนมเห็ด ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการจิตอาสาพัฒนาอาชีพอิสระตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี และโครงการคลินิกเทคโนโลยีเพื่อผู้ประกอบการในการแพ็คนมสเตอริไลซ์ ในส่วนของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ ดำเนินการดังนี้ โครงการสวนดุสิตพัฒนาชุมชนชาวเลจังหวัดตราด เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีกิจกรรมพัฒนาภาษา พัฒนาห้องพัก พัฒนาการท่องเที่ยว จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการทำขนมสาลี่ท้องถิ่น กับการพัฒนาขนมสาลี่คัพเค้กจากสวนดุสิต และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ขนมสาลี่ครับ ณ กลุ่มขนมไทยโบราณ บ้านโพสี จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการ หก เรื่องเด็ด เจ็ด ตลาด ณ หอคอยบรรหาร จังหวัดสุพรรณบุรี โดยจัดกิจกรรมให้ความรู้พัฒนาชุมชน โดยใช้การออกแบบเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้ คณาจารย์ในสาขาการออกแบบงานแสดงและนิทรรศการยังเป็นที่ปรึกษา ถ่ายทอดความรู้การออกแบบตราสัญลักษณ์ และบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางจากขมิ้นชัน ให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี จังหวัดนครศรีธรรมราช การออกแบบตราสัญลักษณ์ และบรรจุภัณฑ์ ณ จังหวัดอ่างทอง การออกแบบบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี สุราษฎร์ธานี การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี จังหวัดนครศรีธรรมราช การออกแบบตราสัญลักษณ์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ชุมชนสี่ภาค เป็นต้น ในส่วนของการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่าง กรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เพื่อพัฒนาครูผู้ดูแลเด็กเล็ก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งปัจจุบันมีนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หก รุ่น ส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างนักศึกษาภาคปกติ และนักศึกษาในโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนางานด้านการศึกษาปฐมวัยต่อไป การบูรณาการงานวิจัยพื้นที่บึงสาธารณะ ตำบลโคกโคเฒ่า จากผลงานวิจัยเรื่อง การจัดการความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการเรียนรู้ในชุมชน ตำบลโคกโคเฒ่า อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นำมาซึ่งวิสัยทัศน์ของผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภาพันธ์อมตะเดชะ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกโคเฒ่า นายสุภาพพันทอง ที่จะพัฒนาพื้นที่สาธารณะบึงราดน้ำเตียน ขนาด เก้าสิบห้า ไร่ เพื่อประโยชน์ในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วม และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี จึงกำหนดนโยบายพิเศษ และพยายามผลักดันให้เกิดการพัฒนา จึงเกิดการประสานงานความร่วมมือทุกภาคส่วน เพื่อการพัฒนาพื้นที่ ผลการจัดเวทีการมีส่วนร่วมพบว่า ความคิดเห็นและความคาดหวังของชุมชนที่มีต่อการพัฒนาบึงน้ำคือ การมีระบบชลประทานที่ดี การมีส่วนร่วมในการรับรู้ปัญหาของทุกภาคส่วน การเกษตรยั่งยืน การเป็นแหล่งท่องเที่ยว ข้อมูลดังกล่าวถูกนำเสนอต่อผู้บริหารในการจัดประชุม แนวทางในการพัฒนาบึงน้ำสาธารณะ ตำบลโคกโคเฒ่า อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา หลังจากนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสุพัฒน์ ศรีสุนทรพินิจ ผลักดันให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว ยังส่งผลให้กรมทรัพยากรน้ำภาคเจ็ด ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท ในโครงการปรับปรุงฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำบึงลาดน้ำเตียน ตำบลโคกโคเฒ่า อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้มีการจัดประชุมในครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา โดยข้อสรุปของการพัฒนาระบบชลประทานที่ดี โดยมีรูปแบบการท่องเที่ยวที่เหมาะสมคือ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่บูรณาการกิจกรรมทางสุขภาพและวัฒนธรรม การดำเนินการขุดลอกจะเริ่มขึ้นในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และอีกโครงการกำลังจะเกิดขึ้น โดยการประสานงานความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี โดยท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณ ได้แก่ โครงการพัฒนาหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ตำบลหนองสะเดา อำเภอสามชุก ในด้านการพัฒนาออกแบบตราสัญลักษณ์และบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ประเภท อาหารและสินค้าทั่วไป และนี่คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรี